สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงขยี้ให้ตาหลุดธัญญ่าธัญญาเรศภาพล่าสุดเธอเปลี่ยนไปขนาดนี้ เรียกได้ว่าเป็นตัวแม่วงการบันเทิงอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับธัญญ่าธัญญาเรศเองตระกูล สาวสวยลูกครึ่งไทยอเมริกา ภรรยาของเป๊กสัณชัยนั่นเองค่ะ และหากใครที่ได้ติดตาม IG ของสาวธัญญาอยู่ นั้นจะเห็นว่าเธอมักจะอัปเดตชีวิตส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดใน IG ของธัญญานั้น เธอได้โพสต์ภาพของตัวเอง ในลุคสาวผมตรงสั้นประบ่า อยู่ในชุดเดรสสีเขียว ซึ่งต้องบอกเลยว่าลุคนี้ของเธอฮือฮาทั้ง IG เลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะใบหน้านั้นดูเด็กลงมาก